สวัสดีครับ <laughs> พบกับ krupayon channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพา มาแอ่ว
ทุกคนแม่เอว
มาแอ่วมาเที่ยววัดอนาลโย เมือง จังหวัด
พะเยา
พะเยาครับวัด สวยงามศิลปะสวยงามเลิศล้ำด้วยพระธรรมเนาะที่นี่นะ
ประทับใจ
ประทับใจยังไม่ได้เที่ยวประทับใจละเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี krupayon channel ไป กราบพระขอพรเที่ยวชมวัดอนาลโยเชิญครับไปครับผม วัดอนาลโยสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและวัดปฏิบัติของ พระธรรมวิสุทธิยานหรือหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลพระสายวิปัสสนาที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาจำนวนมากทีเดียวครับ ครับนี่ก็คือซุ้มประตูโขงแบบล้านนาเรานะฮะ สวยงามทีเดียวครับ มีพญานาคเชิงบันไดขึ้นไปนี่ครับศิลปะออกไปทางเขมร วัดสวยศิลปะงามเลิศล้ำด้วยพระธรรม คำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์
มาไม่เพเจ้า
นี่
นี่หนู
อ่าปีเกิดปีเกิดอ่า
หมูสลูวัว
อ่าปีเกิดก่อน
อันนี้จังนะกะหมูจังนะกะเออ นอนแม่
นี่เรียกว่าจักรราศี
อืม
อืม จักรราศีปีใครปีมันเอา
งัวอย่างเนี้ย
มือแตะรูปวนขวาวนขวา อธิษฐานปีเกิดให้เป็นพลัง ชีวิตมีโชคมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขรูปวนขวาอธิษฐาน เออปีเกิดได้เปิ่งได้
อ๋อวันนี้ปี
ปาอาศัยได้พาอาศัย อืม
ผลลาภเนอะ
สุขภาพแข็งแรงจะได้มาทำบุญ
แข็งแรง
อ่า นั่นแหละ ได้ไปกินไปทานกับเขา อืม กินบบกจกบ่เสี่ยง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกินบบกจกบ่หมด อ้าวไป ไม่เหนื่อยหรอก ครับ อันนี้ องค์พระอุปคุตอยู่ที่นี่เนอะ นะครับ ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ งานประติมากรรมในการก่อสร้าง วัดอนาโยแห่งนี้ มีศิลปะหลายรูปแบบครับทั้งแบบไทย แบบล้านนา แบบมอญแบบเขมร มนุษยนาคมานพในเครื่องทรงของกษัตริย์ ความเย็นฉ่ำของสถานปฏิบัติธรรมที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตลอดปี เขียวขจี ทั้ง สิ่งประติมากรรมในการก่อสร้าง ลานพื้น บริเวณรอบๆ เขียวขจีสวยงามครับ รูปปั้นเด็กๆในท่าทางลักษณะต่างๆ น่าฮักครับ น่าฮัก ครับ เข้าไปกราบพระในพระวิหารกันก่อน ใส่พานทำบุญนั่นแหละ ร่มรื่นสวยงามตามธรรมชาติจริงๆครับ ก็หาโอกาสมากราบพระขอพรมาเที่ยวชมกันครับ วัดอนาลโยจังหวัดพะเยาแห่งนี้ นี่ครับ องค์พระนาคปกองค์ใหญ่ทีเดียวครับ มากราบขอพรกันได้ ตรงนี้ก็เป็นประวัติวัดอนาลโยทิพาราม ดอยบุษราคัมโดยสังเขปครับ มาศึกษาหาความรู้กันได้ตรงนี้เลยครับ ในรายละเอียดต่างๆนะคะ รัตนเจดีย์ ซึ่งจำลองแบบมาจากพระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียนู้นนะครับ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดผู้ที่เกิดปีมะเสงงูเล็ก นอกจากท่านจะไปกราบไหว้ที่วัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่แล้วที่นี่ก็มีให้กราบไหว้ครับ ไหว้พระกราบพระเองเนอะ พระพุทธเมตตานภาวิสุทธิมงคลหรือพระทองคำนะครับ องค์ใหญ่ทีเดียว
ค่อยๆเดินกันปี จะรื่น
ฝนตกนี่เป็นตะไคร่น้ำ ค่อยๆเดินขึ้นไปครับ อ่าเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยความเย็น โอ้บันได เป็นตะไคร่น้ำพวกลาพวกมอสพวกเฟิร์นต่างๆ ซุ้มประตูไม้สักแกะสลักพญานาคคู่ ศิลปะทางล้านนาสวยงามทีเดียวครับผม แอคชั่นถ่ายรูปกันหน่อย ค่อยๆเดิน
เขาว่าไม่ควรเป็นตัวอย่างนะกับแม่
นี่กุฏิเจ้าวาดอยู่ตรงนี้ครับ ร่มรื่น ระวังลื่นนิดนึงไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาไปดูบุษราคัม ที่ประเมินค่าไม่ได้ ถ้าได้ดูได้เห็นแล้วก็อธิษฐานขอให้ได้เนอะ เนี่ยไปทางขนาดหอพระแก้วมรกตทองคำนะนั่นบุษราคัมเป็นทองคำเนอะ ทหารทหารถือปืนอยู่ก็ จะไปตกใจนะ เป็นอารักษ์ตลอดนะ
อารักขาเนาะ
ครับมีทหารประจำการอารักขาเปลี่ยนเวรเปลี่ยนยามกัน
คนมันมีอ่ะ มาอยู่แกเทียนเนี่ยกัน
ถอดรองเท้าไว้ตรงนั้นแหละ
รองเท้าด้วย บนนี่กับบน บนก็ได้
ล่างก็ได้
ถึงได้ลงขึ้นมาตรงนี้
คุยกันเบาๆเนอะทีนี้ เสียงเบาๆ เรียนให้ความเคารพสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ทางบนสุดนะองค์แก้วมรกต ที่เหลืองๆข้างในเนี่ยทองคำทองคำทั้งนั้นเนอะ ทองคำทั้งนั้น บุษราคัมอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ โอ้ทีนี้ทีนี้ต้องอาศัยทหารอารักขาอยู่ตลอดเวลา เนี่ย ประเมินค่าไม่ได้ บุษราคัมก็ใส่ตั้งโตได้มาหันก็เป็นบุญเป็นตา บุญตา
แต่ อันนี้นะพุทธโธ มหาศาล
เอาเดี๋ยวกราบก่อนเนาะกราบขออนุญาตเข้าไปบอกใกล้ๆ
วันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
จะทำบุญสุนทานด้วยปัจจัยก็จอมตู้หยอดตู้ได้เลยนะครับอธิษฐานเอาเนอ ได้มาปะสิ่งที่เป็นมงคลได้กราบได้ไหว้บูชาก็อธิษฐานกันเอาครับผม นั่นนะครับชั้นบนสุดนั่นนะครับคือพระแก้วมรกตจำลองทำด้วยทองคำนะครับที่หันเหลืองๆอลามเนี่ยทองคำแทบจะทั้งหมดเลยครับก็มีพระที่ทำด้วยเงินมีงาจ้างดำ ชั้นลุ่มนั้นนะครับตั้งซ้ายตั้งขวานะฮะนั่นฮะครับคือบุษราคัมอันล้ำค่าแล้วฮะ มี พญาครุฑนะครับ เนี่ย ครับออกไปกันก่อนครับ วันนี้ ปะตึงแดดตึงฝนครับก็จุ่มเย็นดีเหมือนกันนะครับฝนตกก็ สมาชิก ลงไปกันหมดแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ได้มา กราบพระขอพร ตลอดจนได้มาเที่ยวชมสิ่งที่เป็นมงคลพาท่านเที่ยวชมรอบๆบริเวณวัดอนาลโย ดอยบุษราคัมแห่งนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะมีความสุขในการรับชมไปพร้อมๆกันกับผมนะครับก็ต้อง นำท่านออกไปจากวัดอนาลโยกันก่อนครับท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาพวกเราทุกคนให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม krupayon channel ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ ที่จะได้สรรหาคลิปดีๆเพื่อนำเสนอ ให้ท่านได้รับชมอย่างมีความสุขต่อไปพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมโชคดีมีชัยกันทุกท่านครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ